สวัสดีครับ พ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยลำเพลินโชว์ FC แอดภูผา <coughs> เช้านี้วันที่ 23 วันที่ 23 อีกมื้อเดียวพี่น้อง มื้ออื่นก็ถึงแล้ว สำหรับ <coughs> สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ เปิดฤดูกาลของบอสโจ ยมนินทร์ ซุปเปอร์สตาร์ภาคอีสานของเฮานะครับเนาะ กับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เมื่อวานน้องไปเล่นอยู่ห้างวิสโก้ โคราช คนอาญะพี่น้อง คนอาญะเลย ห้างกะใหญ่เติบ ใหญ่อยู่ ห้างวิสโก้ ไปเล่นในนามของสาหร่ายเถ้าแก่น้อย อีหล่าสู้คักเมื่อวาน ทั้งๆ ที่เสียงบ่มี เบิ่งออกเลยพี่น้อง เบิ่งออกเลย เสียงบางช่วงบางตอนมีขาดหายไป <coughs> เล่นเสร็จน้องกลับมาโดม ซื้อยาบอสโจกลับไปบอกร้านหมอร้านหยัง บอกว่าให้ถ่าลูกข้อยแหน่เด้อนะ ถ่าลูกข้อยก่อนค่อยติป <laughs> สุดยอด สุดยอดแห่งคุณพ่อนะครับ <coughs> บ่ได้ปากดอก แค่ส่งซิกทัก ตึกตึกตักตักซื่อๆ ตาสงสารแฮงนะครับเนาะ สงสารหลายนะ คืออยากให้น้องมีเสียงปกติ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน้องอาจสิซ้อมหนักมา <coughs> แล้วก็อาจจะกินอิหยังเข้าไปสักอย่างหนึ่ง บ่รู้ บ่แน่ใจ แต่ถ้าซ้อมหนักๆ ซ้อมโดนๆ น่ะ เสียงมันสิหาย มื้อเดียว มื้อเดียวน้องต้องกินยา ต้องเฮ็ดให้ได้ แฮ่งมื้อคืนนี้แฮ่งคักพี่น้อง บอสโจ เสี่ยนนท์ เสี่ยวบอสโจ เพิ่นเผยภาพออกมาแล้ว เวที
ผมไปอ่านคอมเมนต์ครับ
โอ้ย เวทีคักแฮง
หลายคนบอกว่า 9 ปีที่ติดตามมา
สุดยอดเลยครับ เวทีสุดยอดมาก
ไม่ผิดหวังจริงๆหลายคน
เห็นเป็นครั้งแรกในฤดูกาลเลย เมื่อวานผมไปคอมเมนต์เสี่ยนนท์คนที่
เบิ่งคลิป ตั้งแต่
สอง
ว่าถ้าได้มีโดมเด้แต่มองตรงนี้เป็นไฮหน้า
ผมไปคอมเมนต์เสี่ยนนท์คนที่สองนี่แหละ
เป็นทุ่งนา พอสงกรานต์นี่
ตื่นตาตื่นใจมาก ระบบแสงสีเสียง
พาผม
ผมว่าแล้ว
มาซื้อตรงนี้
ผมว่าแล้ว
เราอยากได้
อันที่
โจ
เอามาออกก่อนหน้านั้นน่ะ มันเป็น
สถานที่ตรงนี้
วงเก่าๆที่เพิ่นสร้างแล้วเพิ่นเก็บไว้เก็บไว้
ตัวซื้อไปกับเฮ็ดโดม เฮ็ดเป็น อาณาจักรใหญ่ๆเลยครับ
บางคนก็ไปเอามาถ่าย
แมนๆบอกว่าถ้าเจ้าจะขาย
แบบนี้
เสื้อเขาลูก
นั่นแหละ
มันแมนบอกว่าเงินบ่ได้คือว่าหลายไปเลย
บางคนเพิ่นก็ไปเอามาถ่ายเด้ เอามาถ่ายแล้วก็เอามาลง
ก็เลยตัดสินใจซื้อภายใน 800,000 บาทครับเนื้อที่ 5 ไร่ที่แรกตรงนี้
เวทีใหม่ออกมาแล้วเวทีใหม่ออกมาแล้ว
เป็นทงไฮทงหน้า
หลุดออกมาแล้ว
ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปครับจะสิเห็นว่า
<laughs>
ช่างบิ๊กเข้าวอสี่งานแล้วนะครับ
ในคลิปแล้วก็มาถมที่ว่าเด้
28
ถมที่แล้วก็นุ่มโจก็ว่าโอ้สาธุอนาคตตรงนี้เจ้าที่เจ้าทางก็ได้
แต่จริงๆแล้วมันบ่แม่น นั่นแหละเมื่อคืนนี่แหละของแท้
ลูกหลานก็ขอ
เนี่ยอยู่ในรูปผมเนี่ยของแท้เลยพี่น้อง
ใช้สถานที่ตรงนี้เฮ็ดเป็น สถานที่ศูนย์วัฒนธรรมผู้เด้ลานเพิ่น
สุดยอด แล้วก็เพิ่นก็ร้องเพลง
ศูนย์วัฒนธรรมลานเพิ่นให้ลูกเต้าได้สร้างงานสร้างอาชีพอยู่ตรงนี้
นะครับเนาะ เพิ่นร้องเพลง เป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่
หลังจากนั้นมากกับผมทีปุ๊บก็มาสร้างบ้าน
เป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่พี่น้อง ก็ถือว่าโอเคนะ
สร้างโดม สถานที่ตรงนี้นี่โดมตรงนี้นี่พอสงกรานต์เด้
ถือว่าโอเคเลยเพลงนี้
เริ่มตั้งแต่ตอกเสาเข็มเลย
บ่ว่าสิเป็น ชุด
เรามาเฝ้า
ของแดนเซอร์ บ่ว่าสิเป็นชุด
เรามาเฮ็ดเอาเรามาเพี้ยนเอา จนตัวนี้สำเร็จสร้างเสร็จแล้ว
ของ นักร้องพระเอก นางเอก
แล้วมื้อนึงพอผมได้ลมหมอนนอนเสีย
แต่ส่วนมากนางเอกเพิ่นสิซื้อเอง
ล้มป่วย ด้วยเชื้อแบคทีเรีย
สิซื้อมันชุดพระเอกเพิ่นก็ซื้อไผซื้อมัน
ครับ ที่เกิดมาจากฝุ่นตรงนี้เกิดจากตรงเล่าที่
นอกจากชุดสูทชุดพวก
คุกขี้อยู่กับสร้าง
ออกช่วงคอนเสิร์ตอิหยังประมาณนี้
อยู่กับดินน้ำลมไฟฝุ่นตรงนี้
<coughs> ก็สิเป็นชุดของในวง
ไปนอนอยู่โรงพยาบาล
เป็นคนจัดการ
1 เดือน หลังจากนั้นมา บ่ได้ออกมาเลยครับ
<coughs>
จบชีวิตด้วยโรคร้าย
สุดยอดพี่น้องสุดยอดแฮง
เหลือไว้แต่แค่ ตรงนี้แหละครับ
ตื่นตาตื่นใจ สุดยอดหลาย
ผมคิดว่าพอผมคงมองเห็นความสำเร็จของผม
เข้ากลุ่มได้เลยครับเข้ากลุ่มได้เลย 149 บาท เมื่อวานผมก็เข้ากลุ่มมาเบิ่งกันเนาะ
41 ปีในการต่อสู้ค่อนเคิงชีวิตของคนเลย
149 บาท 7,000 กว่าคน
ในการลงทุนทาง
ล้านแตกอีกแล้วโอ้ว่าซั่น
กว่าสีมาหอดเมื่อนี้ สายเลือดของพอ
ระบบหัวกะทิเฮ็ดงานนะครับเนาะ
DNA ของพอ
การสั่งงานการหยังสังเกตเบิ่งว่าเรื่อง
ยังสูบฉีดอยู่ในหัวใจนี้ทุกลมหายใจครับ
เวทีนี่บ่มีผู้ใดเอาออกมาแพร่ภาพเลย มาเผยออกมาเลย มีมื้อเดียวก็คือมื้อคืนช่วง4 ทุ่ม ก่อนสิ4 ทุ่มน้อยๆก็เลยหลุดออกมาก่อน
คิดฮอดพอ พอตั้งครับ
แต่มันก็สิต้องหลุดอยู่แล้ว <coughs> แต่ว่าลูกน้องเพิ่น ประกาศเพิ่นสั่งแบบใดเนี่ย
Age of Empires เกมแห่งวัยเด็กของฉันมาถึงแล้ว
ได้ดีมากเลยเด็ดขาดเลย นะครับเนาะ
ในที่สุดเวอร์ชันมือถือก็เปิดตัว
เด็ดขาดเลย ลูกน้องก็สุดยอด
คลาสสุดคลาสสิกของเหล่าชาวบ้านที่สร้างบ้านตัดไม้และขุดหาทองปรับแปลงจากเกมเพลย์คลาสสิกได้อย่างสมบูรณ์แบบ
บ่มีการเผยแพร่ใดๆทั้งสิ้น นะครับเนาะ เป็นอิหยังที่ เพอร์เฟกต์นะ เรียนนำพ่อก่อนำครู สั่งสมไปนำกัน พ่อขีดเขียนเส้นทางวาดฝันไว้ให้ ไปตามทางพ่อขีดไว้ให้ คืออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ นะครับเนาะ คือน้องหมิว น้องหมิวก็มาแฮง น้องหมิวรัชดา นางยักษ์ของเรานี่แหละ สุดยอด สุดยอด นี่แหละครับ มื้อนี้ฝนอาจสิบ่มี หรือว่าอาจสิมี แต่ว่าก็ซาๆ ลงแล้ว น้อยลงแล้วนะครับเนาะ เตรียมพร้อมเลย เตรียมพร้อมกัน สนุกม่วนซื่น มื้อนี้เพิ่นก็สิย้ายเวที ย้ายเวที ย้ายหยัง เตรียมตั้งเวทีแล้ว <coughs> ย้ายจากโดมไปสนามกีฬาบ้านแพงนะครับเนาะ นั่นแหละ ย้ายต้องย้ายมื้อนี้ ต้องย้ายมื้อนี้ หรือว่าป่านนี้เพิ่นย้ายแล้วก็บ่ฮู้ <coughs> ป่านนี้ก็อาจสิย้ายแล้วก็ได้ บ่สายก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมื้ออื่น อย่างน้อยคืนนี้ต้องเซตไฟ เซตสี เซตแสง สีเสียง ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะ นี่แหละ <coughs> นักธุรกิจหัวสมองเพชร คือโจ ยมนินทร์ผู้นี้แหละครับ คักหลาย เฮ็ดว่า พ.ศ. ดาบส นี่เฮ็ดหนักแล้ว ไปเบิ่งแล้ว มาเบิ่งโจ ยมนินทร์หนักไปอีก แต่ว่ามันคนละฉีกประเด็นไปเลยเด้ มันบ่คือกันเด้ มันคนละอย่างกัน มันคนละอย่างกัน ของพ่อดาบส ก็จะออกเป็นแบบรูปเรือนไทยอย่างนี้ เป็นทรงไทยไปเลย แต่ของบอสโจนี่เป็นมนุษย์ต่างดาว เป็นยาน เป็นจาน UFO ไปเลย ประมาณนั้น ระบบไฟแสงสีบึ้มบั้มบึ้มบั้ม โอ้ อีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่สุดยอดเลยครับ นี่แหละครับ <coughs> ไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งกัน ถ้ามีโอกาสมาเขตระยอง ผมก็สิไปคือกันนะครับเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่มีความสุขเด้อครับเด้อ คิดหวังสิ่งใดก็ได้สมใจปรารถนา ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้นกภูผาแหน่เด้อครับผม สวัสดีครับ